ต้องรอให้สุกทั่วกันก่อนไอ้ลูกที่ปั้นทีหลังเนาะ มาเดี๋ยวลองมากรีด สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเริ่มทำลูกชิ้นหมูแล้วบอกสูตรกันเต็มๆเนาะแต่วันนี้ทำสูตรสองกิโลนะคะพี่น้องขา แล้วเวลาทำครึ่งกิโลก็ไปแบ่งครึ่งเอานะคะ เนาะการดัดแปลงทำเพราะยายจ๋าก็ต้องปั่นได้ทีละกิโลเช่นกันทุกครั้งที่ทำจะทำแค่หนึ่งกิโลเนาะ แต่ว่าวันนี้จะเอาสูตรสองกิโลก็คือคูณสองนะไปเฉลี่ยเอานะคะ หมูหมูสับสองกิโลแป้งฟูหนึ่งซองก็คือสองร้อย อ่าร้อยห้าสิบกรัมนะคะสองร้อยห้าสิบกรัม เนาะ อืมอันนี้ คือเบกกิ้งโซดาเพิ่มความกรอบ ใส่หนึ่งช้อน กาแฟเพราะปกติถ้าหนึ่งกิโลจะใส่แค่ครึ่งช้อนนะคะ รสดีสองช้อน โต๊ะ กระเทียมสามกีบ นะคะแล้วแต่ชอบเนาะเกลือ ประมาณช้อนครึ่งของช้อนชานะคะ แป้งวันนี้ยายจ๋าใช้แป้งมันพี่น้องขานี่คือแป้งมันนะคะ สี่ช้อนสำหรับหมูสองกิโล และแป้งข้าวโพดอีกสี่ช้อนเช่นกันนะคะพริกไทยตามใจชอบเนาะตามรสดีเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่คือสูตรของหมูสองกิโล และถ้าเกิดว่าหนึ่งกิโลเนี่ยมันจะต้องมาแบ่งนะคะหนึ่งกิโลถ้าใช้หนึ่งกิโลปั่นหนึ่งครั้ง แป้งฟูครึ่งซองอันนี้หนึ่งช้อนตักออกมานะคะอันนี้ครึ่งหนึ่งนี่ครึ่งหนึ่งแล้วแป้งมันสองช้อน แป้งข้าวโพดสองช้อนเนาะ แบ่งหารเอาบ่งงดอกวะอ่ะมาเริ่มกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเอาหมูใส่ลงไปเลยหมูหมูเย็นจี๊ดเลยนะคะ ปั่นให้ดูครั้งแรกเนาะแล้วเดี๋ยวลงมาคลุกกันข้างล่าง เย็น เย็นค่ะเย็น อันนี้มาแยกปั่นนะคะมาดูเนาะ เดี๋ยวจะใส่ครึ่งช้อนก็คือครึ่งหนึ่งของซองนะคะแต่สุดท้ายวันนี้พอปั่นสองหม้อเดี๋ยวก็จะไปคลุกในกระมังเนาะ อ่า อันนี้หนึ่งช้อนแป้งฟู อ่า ดูนี่นะคะหนึ่งช้อน รสดี กระเทียมแบ่งครึ่งนะคะ เกลือ ก็ประมาณ ไม่เต็มช้อนชาดีอะเนาะแล้วแต่รสชาตินะคะ อ่า แป้ง มัน สองช้อนเต็มๆเลยนะคะ ทีนี้ยังเหลือขาดก็คือแป้งข้าวโพด อืม แป้งข้าวโพดนะคะโอ้ยล้น <laughs> เอานิดเดียวสองช้อนเหมือนกันนะคะสองช้อนเนาะ และ อันนี้คือ เบกกิ้งโซดาเพื่อเพิ่มให้ลูกชิ้นกรอบนะคะอันนี้ยายจ๋าเพิ่งมาทำทีหลังนะ adapt นะจริงๆนี่พริกไทยพริกไทยเอาตามใจฉันอืมลูกๆกินได้นะคะแล้วแต่เนาะ อันนี้ก็ถือว่าเยอะเอาออกนิดนึงไว้รอบหน้านะคะ เราเผื่อลูกและสิ่งสำคัญก็อย่าลืมน้ำเย็นๆนะคะยายจ๋าจะไม่ใช้น้ำแข็งเพราะหมูเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วเนาะ อ่าประมาณครึ่ง นี่เลยจ้ะถ้าอ่อนเราก็เติมได้เนาะมาปั่นจ้า ปั่นแล้วมาดูกันนะคะนี่ถ้าแค่นิดนึงเป็นน้ำแข็งเราเติมน้ำอีกนิดนิดนึง กะเอาให้หมูหมุนได้พอดีนะคะอย่าเละมาก เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ มาดูความเหนียวของเขานะคะ นี่ได้เลยนะคะพี่น้องคะ หอมกลิ่นพริกไทยเนาะ พริกไทยถ้าเราทำกินเองไม่เผื่อเด็กๆเราก็จะใส่ให้เขาเรียกว่าเข้มข้นตามเราได้นะคะทีนี้เรามาออกจากเครื่องก่อน นี่คือเรื่องที่ยายจ๋าขี้เกียจที่สุดก็คือการรื้อเครื่องนะ <laughs> หมูสับปั่นสองกิโลเราได้แล้วนะคะ เราได้แล้วเราก็มาคั้นอีกประมาณห้านาทีให้เหนียวตุ้ย แบบนี้เลย เนาะ เย็นน้ำแข็ง ทีนี้ก็พร้อมปั้นเลยจ้า เรามาเริ่มปั้นกันแล้วจ้าสาวๆจ้า ลอยขึ้นมาแล้วเปิดไฟอ่อนๆนะคะ น้ำซุปวันนี้ก็จะได้ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวพรุ่งนี้ร้อนๆเนาะ อากาศหนาวๆ นี่ โหสองกิโลหม้อนี้จะพอไหมเนี่ย ไม่เคยปั้นเอาจริง ไม่เคยปั้น ลูกชิ้นสองกิโลสักที <laughs> เพราะทุกครั้งทำกิโลเดียวนะฮะ มา น้องมุ้ยมาแล้วน้องมุ้ยมาแล้ว โอ้เต็มหม้อเลยพี่น้องค่ะ วันนี้มาลุ้นกันนะคะ พี่น้องขอแน่นหม้อเอียะเลย จังใดละเนี้ย อืม แน่นปึงเลย
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ศศิ สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับนะทุกคน
แน่นปึงเลยนะคะ
เข้าเรื่องกันอีกสักนิดนึงเนาะเพราะว่ารอพี่จ๋าให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
เอาไงล่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะได้แล้วโอ้ยัง โอ้ยังนะคะ ต้องรอให้สุกทั่วกันก่อนไอ้ลูกที่ปั้นทีหลังเนาะ มาเดี๋ยวลองมากรีด มาปาดเจ้าลูกที่ สุกก่อนดีไหมเอ่ย อันนี้อันนี้ยัง เราจับเราจะรู้นะคะ อืม บางลูกเขาก็ยังนุ่มอยู่เพราะว่าการปั้นก็ใช้เวลาเนาะ อือหือ อือหือ ไปรอลงน้ำเย็นค่ะ เรียบร้อยพี่น้องค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า